สวัสดีค่ะวันนี้ พยาบาลนานะคะ Nurse Na Happy Life by Nurse Na นะคะ มาพบกับท่านเช่นเคยนะคะในการ สร้างโปรแกรมจิต ให้มีเงินล้านไหลเข้ากระเป๋ารัวๆของท่านนะคะโดยการสร้างจิตสำนึก ในความเป็นตัวของตัวเรานะคะ สร้างความจิตสำนึกในความมั่งคั่งมั่งมี สิ่งที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่เราจะรับ เราจะได้รับ มันต้องได้รับแน่นอนนะคะ เชื่อในกฎจักรวาลที่เคยพูดมาแล้วนะคะ เงินมีมากมายในจักรวาลที่เราจะ หาไม่ได้นะคะ จากวิธีการใดวิธีการหนึ่งไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นเงินจากในจักรวาลมีมากมาย แต่ไม่ใช่ให้ท่านรอว่าเงินจะลอยมาหาท่านนะคะ ท่านจะทำธุรกิจอันใดท่านต้อง คาดหวังตั้งเป้าหมายว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นและก็สำเร็จได้แน่นอนนะ ห้ามท้อไม่ท้อนะคะสิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้นได้จริงกับเรานะคะ ให้ชีวิตเรามีความสุขมีเงินทองมากมาย ฟังทุกวันนะคะฟังทุกวันเพิ่มพลังชีวิตนะคะ เพิ่มความเชื่อมั่นไม่ว่าเราจะทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆทำธุรกิจ หรือทำงานประจำนะคะก็ให้มีความเชื่อมั่น โปรแกรมจิต สร้างความร่ำรวยอันนี้มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วนะคะ การที่มาจากที่ไม่มีอะไรเลย ก็ หลายๆท่านก็จากที่เคยดูอ่านประวัติมาก็ประสบความสำเร็จ จากที่ไม่มีความรู้อะไรเลยก็เป็นเจ้าของกิจการได้นี่ก็เป็นความ ความ ที่เขามีความตั้งใจความเชื่อมั่นในจิตสำนึกว่าเขาสามารถทำได้ เราก็ทำได้เช่นกันนะคะธุรกิจเล็กๆน้อยๆโดยการ มุมานะที่ตั้งใจทำจริงๆและทำอย่างมีความสุขด้วยนะคะไม่ทำไปเครียดไปก็จะ ไม่ค่อยเกิดประโยชน์สักเท่าไหร่นัก กฎแรงดึงดูดจากแห่งจักรวาลก็มีส่วนนะคะ ไม่ว่าเราจะคิดทำสิ่งใดมุ่งมั่นที่จะให้เกิดขึ้นได้ด้วยใจเรา มันก็เกิดขึ้นได้แน่นอน สร้างพลังไว้สร้างพลังไว้เราทำได้เราทำได้ ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ ฉันมีเงินจากทุกทิศทุกทาง เงิน ไหลเข้ามาหาฉันไม่ว่าฉันจะหยิบจับอะไร ทำกิจการอะไรก็รุ่งเรือง ทำสินค้าออนไลน์ก็ ปังปัง มีออเดอร์เข้ารัวๆ มีกำไรมากมายมหาศาล มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่แข็งแรงนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขกับ เนิร์ดนา นะคะ พยาบาลจะพารวยนะคะ Happy Life by Nurse Na อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์ เพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลัง ในการ มั่งคั่งมั่นคงให้กับชีวิตและครอบครัวเราต่อไปนะคะ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นการ เพิ่มพลังด้วยกัน เดินไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ